ก่อนเริ่มการทดลอง เราจะส่งรถไปด้วยภารกิจภารกิจหนึ่งที่เราตั้งไว้ เพื่อใช้เป็นจุดอ้างอิงในการวัดค่าของการทดลอง เมื่อรถวิ่งมาถึงที่หมายนะครับ เราจะทำการ mark จุดที่บริเวณที่ตรงศูนย์กลางรถจอดนะครับ ซึ่งจุด mark จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการ test รถ หลังจากที่ได้จุดอ้างอิงแล้วสำหรับการเตรียมการเริ่มต้นในการทดลอง เราจะนำรถกลับมาตั้งณตำแหน่งเดิม และรันคำสั่งด้วยคำสั่งชุดเดิมในการเคลื่อนที่
มีหลาย ๆ วิว
Mission complete.
จากรูปครับเราจะวัดจากระยะศูนย์กลางไปยังตัวที่เรา mark ไว้นะครับ ค่าละติจูดและลองจิจูดนั้น เราจะอาศัยการดูจากหน้าต่างการแสดงการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์และโรเวอร์ ซึ่งค่าที่ได้จะเป็นค่าแบบเรียลไทม์
โดยหลังจากที่เราได้ค่า latitude และ longitude แล้ว เราจะนำมาใส่ในโปรแกรมของ Andrew Hent เพื่อหาค่าระยะทางจาก latitude และ longitude ครับ ตัวโปรแกรมจะคำนวณค่าระยะทางออกมาให้ทันทีครับ เพื่อนำไปใช้ในการบันทึกค่าต่อไป